สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสวนของเรานะคะ ภาพไม่ชัดเนาะไม่เป็นไรถ้าใครเห็นก็โอเค อันนี้นะคะจะเป็นต้นที่ หายาก 4.5% นะต้นนี้ ที่เมาส์ชี้อยู่อะ เห็นไหมอะต้นเนี้ย ต้นเนี้ย แล้วก็ข้างๆของมันจะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ อุ้ยนี่เพื่อนของเราเอง แป๊บนึงตอบเพื่อนก่อนนะคะ
ผมคิดไว้แล้ว แต่ตอนนี้ยังบ่ออกเตื้อ
เดี๋ยว อันนี้จะเป็นแบบบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ เฮ้ย
แล้วมันละเอียด
เฮ้ย
การดี
นี่นะคะจะเป็นพวกบลูเบอร์รี่
ว่า
แล้วข้างบนบลูเบอร์รี่จะเป็นแอปเปิ้ล
จากพ่อแม่พี่น้อง
ก็บลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็มี ต้นกระบองเพชรนะคะนี่ต้นกระบองเพชรแล้วข้างหลังต้นกระบองเพชรหมดเลย อันนี้ก็ต้นมะม่วงนะคะคน ก็ต้นหายาก 10% ก็ ต้นแบบ ต้นอันนี้เรียกอะไรอ่ะต้น
ความร่วมมือทำบุญช่วย
เรียกดราก้อนฟรุตก่อนได้ไหมเนี่ย แล้วอันนี้คือ
เวลา
ติดสติกเกอร์ไปแล้วอ่ะ
ที่ทุกข์ยากน้อย
แล้วก็ต้นข้าวโพดนะคะ
มาสัมผัสไว้
แล้วก็ต้นที่ ต้นวัตเทอร์ต้นแตงโมที่เก็บยาก ก็ต้นฟักทองนะคะ นี่ต้นที่หายก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไม่ได้ดูเนาะ
ได้สิ่งของ
ก็เป็นต้นอะไรอ่ะต้นมะเขือเทศนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้น อะไรอ่ะต้นพริก
ความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เพื่อนชอบทักมา
ขอแค่ว่า หลังคาละ1ท่าน
เฮ้ยของขายแป๊บนะคะทุกคน คลิปยาวแน่นอน
วันนี้เป็นในวันนั้นทุกหมู่บ้านนะครับ ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไป
อะไรเนี่ย
ขอชี้แจง
อะไรใหญ่ มันแจ้งเตือนเลย
ขอแค่หลังคาละ1ท่าน
แจ้งเตือนว่ามีของ มาหุมา
วันนี้ ผมขอพิธีการเบรกก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอะไร มันมาหุมา ก็ไม่รู้อ่ะ ต่อค่ะ ก็จะเป็น ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ต้น บูทบานาน่าฮะ ต้นอะไรไม่รู้อ่ะไปเอามาจากราชินีผึ้งเนาะ แล้วนี่ก็ของตกแต่งก็ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ต้นไผ่ เฮ้ยแล้วฉันจะนั่งทำไมเนี่ย ก็ต้นกุหลาบสวยมาก ก็กลับเข้ามาในดูเหมือนเดิมไม่รู้จะรีวิวอะไรเนี่ย ก็สตรอเบอรี่นะฮะ สตรอเบอรี่อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับต่างๆ ถ้าทุกคนไม่เห็นขอโทษด้วยนะคะทุกคน คือแบบมันถือยากมากเลยมันไม่มีที่ตั้งค่ะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอ ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ อย่าลืมติดตามช่องเราด้วย